สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า เดี่ยวจันเขียว เผยหมดเปลือก ทำไมเสี่ยแป้ง หนีออกป่า จนไปได้ขึ้นสปีดโบ๊ท ภายหลังจากพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ ผช.ผบตร พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรี ผบช.กเก้า และพลตำรวจตรีณัฐกร กาญจนาภรณ์ ผบก.พจว.พัทลุง ได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ สืบภาคเก้า และเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดพัทลุง เปิดปฏิบัติการจู่โจมปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายหลายจุดในพื้นที่สามารถตรวจยึด หนึ่ง อาวุธปืนเล็กยาว เอช เค สามสิบสาม ขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่จุดห้า มิลลิเมตร ห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำจำนวนหนึ่งกระบอก สอง ซองกระสุนปืนวงเล็บแมกกาซีน ที่บรรจุกระสุนเต็มอัตราพร้อมใช้อีกจำนวนห้าซอง กระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่จุดห้า มิลลิเมตร จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด และแจ้งข้อกล่าวหาในคดีดังกล่าวจำนวนห้ารายประกอบด้วย นายธนงศักดิ์ เพชรตีบ นายสืบศักดิ์ แสงจันทร์ นายอัสทัน หมัดสาลี นายสุเชษฐ์ จันเขียว และนายกัมปนาท อ่อนสง อยู่ในระหว่างการหลบหนีตามข่าวที่เสนอไปแล้ว เมื่อหนึ่งธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการตรวจค้นบ้านพักของนายสุเชษฐ์หรือเดี่ยว จันเขียว อายุ สามสิบเก้า ปี ในตำบลวังใหม่ อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง ตามหมายค้นของศาลจังหวัดพัทลุงที่ ค จุดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกหก ซึ่งนอกจากจะสามารถยึดอาวุธปืนเล็กยาว เอช เค สามสิบสาม ขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่จุดห้า มิลลิเมตร จำนวนหนึ่งกระบอก ซองกระสุนปืน ห้า ซอง และกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่จุดห้า มิลลิเมตร จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด แล้วยังได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำที่ใช้ในการขับขี่ไปรับเสี่ยแป้งหลบหนีด้วย จากการสอบปากคำในเบื้องต้นนายสุเชษฐ์ให้การอ้างว่าเมื่อ แปด พฤศจิกายนเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา ซึ่งเป็นวันที่ตำรวจปะทะเดือดกับเสี่ยแป้ง บนเขาบรรทัดตนได้รับการติดต่อจากบุคคลวงเล็บไม่ขอเอ่ยนามให้ไปรับตัวเสี่ยแป้ง โดยตนนั้นได้ใช้รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีดำ ขี่ไปรับเสี่ยแป้งที่บ้านป่าพง อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง โดยเมื่อไปถึงพบเสี่ยแป้งยืนอยู่ริมถนน ตนจึงได้ส่งสัญญาณให้เสี่ยแป้งมาขึ้นรถ และได้พาเสี่ยแป้งนั่งซ้อนท้ายจนมาถึงหน้าวัดพรุนายขาว ตำบลคลองใหญ่ อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง จึงส่งต่อให้กับอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งตนไม่รู้จัก แต่จำรถที่มารับได้เป็นรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำ จำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ โดยก่อนเดินไปขึ้นรถเก๋งเสี่ยแป้งยังได้สั่งให้ตนว่า ให้ไปเอาของที่ซ่อนเอาไว้แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรไปเก็บไว้ให้ด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อตนได้ส่งตัวเสี่ยแป้งแล้วตนก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้านพัก ต่อมาวันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาตนได้ขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำออกจากบ้านพัก เพื่อไปเอาของที่เสี่ยแป้งบอกเมื่อเดินทางไปพบว่าเป็นสิ่งของห่อด้วยถุงพลาสติกสีดำจึงได้ไปหยิบมาและนำขึ้นรถยนต์ ขับกลับมาที่บ้านพักและนำไปฝังไว้หลังบ้านพักของตนเองกระทั่งถูกตำรวจนำหมายเข้ามาค้นบ้านและพบอาวุธปืนและเครื่องกระสุนดังกล่าว มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า รถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำที่มารับเสี่ยแป้งพาไปหลบซ่อนตัวในที่พื้นที่จังหวัดสตูลอยู่ภายใต้การดูแลของผู้นำท้องถิ่นรายหนึ่งจากนั้นได้หลบหนีมาลงเรือสปีดโบ๊ทที่บริเวณท่าเรือในท้องที่บ้านบากันโต๊ะทิศอำเภอละงูเพื่อมุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรืออินโดนีเซียซึ่งคาดว่าเสี่ยแป้งนั้นน่าจะไปหลบซ่อนตัวในจังหวัดแห่งหนึ่งวงเล็บจังหวัดอาเจะประเทศอินโดนีเซียโดยมีกำนันที่อดีตเคยค้าขายทางเรือเดินทางทะเลเป็นผู้ให้ความสะดวกในการหลบหนี โดยประสานงานกับอดีตนายทหารยศพันโทรายหนึ่งของประเทศเพื่อนบ้านเป็นผู้ให้การดูแลและให้ที่พักจากนั้นเสี่ยแป้งจึงได้อัดคลิปวิดีโอสามคลิปออกมาเผยแพร่อย่างไรก็ตามล่าสุด กำลังตำรวจกองปราบกกหก ปกป ร่วมกับกำลังตำรวจของกกสสพ จวสตูลได้สนธิกำลังเข้าตรวจยึดรถกระบะโตโยต้าสีขาวซึ่งเป็นรถต้องสงสัยว่าได้ใช้ในการกระทำความผิดพาเสี่ยแป้งไปลงเรือที่ท่าเรือบ้านบากันโต๊ะทิศ อำเภอละงูโดยตำรวจได้ควบคุมตัวเจ้าของรถยนต์มาส่งให้กับพันตำรวจตรีปิยพงษ์เต็มนินสวสอบสวนสภ.ตระโหมดจังหวัดพัทลุงเพื่อสอบสวนเบื้องต้นพบมีปัสสาวะสีม่วงด้วยเสี่ยแป้งเล่นของขลังสะพัดพกตะกรุดหนีทีมไล่ล่าเกจิดังฝากข้อคิดหวังโจรกลับใจจากกรณีลูกศิษย์รายหนึ่งในวัดถ้ำพระพุทธโกสีหรือวัดในเตาตำบลในเตาอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังได้เปิดเผยข้อมูลว่านายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งเคยมาร่วมพิธีแช่ว่านที่วัดในเตา วัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากวัดหนึ่งเป็นสายสำนักเขาอ้อโดยเสี่ยแป้งนั้นถือเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดในเตาซึ่งพระอาจารย์เป็นผู้สืบสายวิชามาจาก พ่อท่านแสงอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนับถือในอดีตและในปัจจุบันนั้นพระอาจารย์ประสูติก็มีศิษย์จำนวนมาก และเป็นพระอาจารย์เกจิที่มีชื่อเสียงในภาคใต้ จากข้อมูลมีลูกศิษย์ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของพระอาจารย์ประสูติคนหนึ่ง ได้เป็นผู้ชักชวนเสี่ยแป้ง วงเล็บสอทักษิณ ให้รู้จักกับพระอาจารย์ประสูติก่อนชวนมาแช่น้ำว่าน และฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์ทำให้เสี่ยแป้งนั้นได้บูชาเครื่องรางของขลังของพระอาจารย์ โดยมีเครื่องรางของขลังติดตัวตลอดก็คือตะกรุดเสือกลับใจ วันนี้ทีมข่าวได้เดินทางมาพูดคุยกับนายสอทักษิณอายุ ห้าสิบสี่ ปี รองประธานฝ่ายประสานงานของสมาคมพระเครื่องของ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยฝากตัวเป็นลูกบุญธรรมของพระอาจารย์ประสูติ ปิยธรรมโม เจ้าวาดวัดในเตาบอกว่า เริ่มแรกป๋าพยับ คำพันธ์ นายกสมาคม ผู้นิยมพระเครื่อง พระบูชาไทย เป็นผู้ชักชวนตนให้ไปพบกับพระอาจารย์ประสูติ ซึ่งพระอาจารย์เป็นพระเกจิชื่อดังในภาคใต้ จากนั้นตนก็ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ยอมรับว่าตนเป็นผู้ชักชวนคนหลากหลายคน หลากหลายแวดวง หลากหลายอาชีพให้มาเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ ตั้งแต่ตำรวจทหารข้าราชการ นักธุรกิจ และนักเลงที่ใช้ชีวิตนอกกรอบ ก็ให้มาพบกับพระอาจารย์เพื่อจะได้เปลี่ยนชีวิต พบทางที่ดีขึ้น เพราะพระอาจารย์ให้สติกับทุกคน แต่ในส่วนในเรื่องที่ว่าตนนั้นเคยพาเสี่ยแป้งมารู้จักกับพระอาจารย์นั้น ตนไม่ขอเอ่ยถึงข้อมูลในส่วนนี้ แต่จากข้อมูลที่ผ่านมาก็ทราบว่าเสี่ยแป้งได้พกตะกรุดเสือกลับใจตลอดเวลา โดยปฏิเสธไม่ได้ว่า คนที่อยู่ภาคใต้นั้นโดยเฉพาะผู้ชายนับถือพระอาจารย์ประสูติ เพราะท่านเป็นคนที่มีศีลและเป็นคนที่มีวิชาด้านขมังเวท ใครที่เคยถือเครื่องรางของพระอาจารย์และพกติดตัวมักจะมีประสบการณ์ส่วนตัวตลอด จึงไม่แปลกใจว่าเสี่ยแป้งก็พกตะกรุดของพระอาจารย์ติดตัว พระอาจารย์ประสูติเจ้าวาดวัดพระพุทธโกสีจังหวัดตรัง เผยอานุภาพของตะกรุดเสือกลับใจ พระอาจารย์ประสูติเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคใต้เจ้าวาดวัดพระพุทธโกสีเปิดเผยว่าตะกรุดเสือกลับใจ ตนนั้นได้เรียนรู้วิชามาจากหลวงพ่อแสง ธรรมสโร เกจิเก่าของวัดพระพุทธโกสี วงเล็บวัดในเตา และทำออกมาให้กับลูกศิษย์ใช้กันหลายรุ่นแล้ว โดยรุ่นล่าสุดที่ออกมาก็ได้แจกจ่ายไปหมดจนไม่เหลือ แต่ได้ทราบข่าวว่า หนึ่งในคนที่ได้ตะกรุดไปก็มีนายแป้ง ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ ตนเองก็ไม่รู้ว่าเขาได้มาจากช่องทางไหน แต่ถ้าเขาจะเอาไปใช้บูชาก็ไม่ผิด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการศรัทธาความเชื่อถือในพระพุทธคุณของสิ่งสิ่งนั้น โดยตะกรุดชุดนี้จะช่วยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย อำพรางตัวหลบหลีก หรือเนรมิตกายให้มีหลายร่าง หรือกลายเป็นคนอื่นได้ โดยสิ่งที่นำมาทำเป็นตะกรุดเสือกลับใจนี้ทำมาจากเนื้อทองคำและเนื้อเงิน เนื้อตะกั่ว เนื้อทองแดง ทำมาหลายเนื้อและแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ไปหมดแล้วสำหรับคนบูชาตะกรุดเสือกลับใจไป ขอแค่มีความเชื่อถือ เชื่อในตัววัตถุนั้นๆ แต่ต้องถือหลักศีลห้าด้วย มีคุณธรรมในใจก็สามารถบูชาได้ แต่ถ้ามีกลุ่มโจรหรือคนไม่ดีได้ไป ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ขอเพียงแค่เชื่อในวัตถุนั้น และเชื่อในครูบาอาจารย์ที่ทำเครื่องรางของขลังนั้นขึ้นมา อานุภาพของเครื่องรางของขลังก็จะศักดิ์สิทธิ์เต็มเปี่ยม